สวัสดีครับ ผมนาย Nonthakorn Pinthong รหัส หกหนึ่งสามศูนย์สามศูนย์สองสามแปดศูนย์ วันนี้จะมาทำโจทย์ข้อที่ สี่จุดสี่ ไปรับชมกันเลยครับ
ก็วันนี้จะมาทำการบ้านข้อที่ สี่จุดสี่ กันนะครับ อ่า ก็จากโจทย์รถพ่วงบรรทุกดินมีมวลรวม หนึ่งพัน กิโลกรัม วิ่งไปตามถนนที่เป็นคลื่นทรายที่มีแอมพลิจูด ห้า มิลลิเมตร และความยาวคลื่นทราย สี่ เมตร ระบบช่วงล่างประกอบด้วยสปริงที่มีระยะหดตัวสถิต เนื่องจากน้ำหนักของรถพ่วงและดินเท่ากับ สองจุดสี่ห้า เซนติเมตร และตัวหน่วงมีอัตราส่วนการหน่วงเท่ากับ ศูนย์จุดสาม จงหากอไก่ความเร็ววิกฤตที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องของรถพ่วง และแอมพลิจูดที่สภาวะสั่นพ้อง ขอไข่แอมพลิจูดสูงสุด คอควายแอมพลิจูดของการสั่นของรถของรถพ่วงเมื่อวิ่งด้วยความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่า อันดับแรกเราก็มาหากอไก่ก่อนนะฮะ อ่า กอไก่เขาให้หาอะไรฮะ ความเร็ววิกฤต อ่า เราก็มาดูความเร็ววิกฤตและแอมพลิจูดที่สภาวะสั่นพ้อง อ่า เราพูดถึงความเร็ววิกฤตก่อนนะฮะ อ่า solution อ่า ความเร็ววิกฤตมันคืออะไรฮะ ก็คือ v เท่ากับ f lambda อ่า เราจะหาจากสูตรนี้ฮะ v เท่ากับ f lambda แล้ว f lambda เนี่ย มันเท่ากับ omega lambda ส่วนด้วยสองพาย อ่า ข้อนี้เนี่ย เรารู้ lambda แล้ว อ่า รู้ lambda ก็คือ สี่ อ่า รู้พาย รู้สอง อ่า แล้วก็เหลืออะไรฮะ เราเหลือโอเมก้าที่เราต้องหา เพราะฉะนั้นโอเมก้าเราจะหาจาก อันนี้มันเป็นความเร็ววิกฤตที่สภาวะสั่นพ้องใช่ไหมฮะ ก็คือ ผมขอเขียนก่อนนะ ก็คือที่สภาวะสั่นพ้องเนี่ย อ่า ที่ว่าสั่นพ้องโอเมก้า n มันจะเท่ากับโอเมก้า อ่า เพราะฉะนั้น r จะเท่ากับหนึ่ง อ่า ก็ตามสูตรฮะ ก็โอเมก้าเท่ากับโอเมก้า n เท่ากับสูตรมันก็คือ root k ส่วนด้วย m ก็อืมเขาไม่ได้ให้ค่า k มา เพราะฉะนั้นเราก็แปลงค่า k จาก sigma f เท่ากับ ma อ่า ก็ ซิกมา F มันก็คือ เค เอ็กซ์ อ่า เท่ากับ M A นี้เราให้เป็น G นะฮะ อ่า เพราะฉะนั้น K จะมีค่าเท่ากับ mg ส่วนด้วย x อ่า แล้วก็มาแทนในนี้ มัน root k อุ้ย k ไม่อยู่แล้วก็คือ mg ส่วนด้วย x หารด้วย m อ่า เพราะฉะนั้น m ตัด m ก็จะเหลือแค่ root g ส่วนด้วย x อ่า เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าไปเลยฮะ ก็จะเป็น root g ก็คือ เก้าจุดแปดหนึ่ง ส่วนด้วยระยะ x ก็คือ น้ำหนักของรถพ่วงและดินเท่ากับ สองจุดสี่ เซนติเมตร อ่า นี่มันคือระยะ ระยะของมันนะฮะ อ่า ระยะหดตัวของสปริงนะฮะ อ่า ก็แทนไปเลยฮะ เซนติเมตร เราก็แปลงให้มันเป็นเมตรซะ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ห้า เพราะฉะนั้นคิดเลขออกมาก็จะเป็น ยี่สิบ เรเดียนต่อวิ อ่า เราได้มาแล้วฮะ แล้วก็เอาโอเมก้าเนี่ยไปแทนในสมการข้างบนก็คือ v เท่ากับโอเมก้าแลมดาส่วนด้วยสองพาย โอเมก้าก็คือ ยี่สิบ แลมดาความยาวคลื่นเท่ากับเท่าไหร่ฮะ สี่ ส่วนด้วยสองพาย กดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะเป็น สิบสองจุดเจ็ดสาม เมตรต่อ per sec อ่า หรือเราจะทำเป็นชั่วโมงกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือ สี่สิบห้าจุดแปดสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่า เราก็ได้มาแล้วฮะ คำตอบแรก ความเร็ววิกฤตที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องของรถพ่วง อ่า ก็คืออันนี้นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่า ไฮไลท์ไว้ก่อนนะฮะ อ่า ก็คือสองอันนี้นะฮะ ส่วนหาแอมพลิจูดที่สภาวะสั่นพ้อง อ่า หาแอมพลิจูดที่สภาวะสั่นพ้อง เออ ผมขอเขียนตรงนี้ หาแอมพลิจูด อุ้ย หา แอมพลิจูด ที่สภาวะ สั่นพ้อง มันก็คือสูตรอะไรฮะ x ส่วนด้วย y เท่ากับ root หนึ่งบวกวงเล็บสอง อัตราก็การหน่วงนะฮะ อ่า เซตา กำลังทั้งหมดกำลังสอง ส่วนด้วย root หนึ่งลบ r กำลังสอง ทั้งหมดกำลังสองบวก สองเซตา r ทั้งหมดกำลังสอง อ่า ก็ แทนค่าไปเลยฮะ ผมก็ตีเส้นก่อนนะ ได้ไม่งง อ่า ก็แทนค่าไป ก็ขอให้หา amplitude ก็คือ x ก็เท่ากับ เอา y ย้ายขึ้นไปคูณนะฮะ ก็คือ amplitude ของคลื่นไซน์ก็คือห้าเขาให้มาแล้ว y อ่า ก็ห้าอุ้ย ห้ามิลลิเมตร คูณกับ root หนึ่งบวก อ่า r ก็คือหนึ่งนะฮะ r ที่สภาวะสัมพ้องนะฮะ สองเซตาเขาให้มาก็คือ ศูนย์จุดสาม คูณกับ r ก็คือหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสอง ส่วนด้วย root หนึ่งลบหนึ่งกำลังสองทั้งหมดกำลังสอง บวกกับ สอง คูณศูนย์จุดสาม คูณหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสอง อ่า คิดเลขออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วได้ amplitude ที่หน้าสภาวะสัมพ้องนะก็คือ เก้าจุดเจ็ดสอง มิลลิเมตร อ่า อันนี้เราก็ได้หนึ่งคำตอบ อ่า ได้ของกอไก่มานะฮะ อ่า ต่อไปเราก็ จะมาหาขอไข่กันนะฮะ อ่า อ่า เดี๋ยวผมเขียนก่อนนะ อ่า นี่ของกอไก่นะฮะ อืม ต่อไปเราก็มาหาขอไข่ ขอไข่เขาบอกว่า แอมพลิจูดสูงสุด อ่า แอมพลิจูดสูงสุด เพราะฉะนั้น แอมพลิจูดสูงสุด เราก็ใช้สูตรนี้ฮะ แต่เราต้องเปลี่ยนค่า r อ่า เราจะหาค่า r max อ่า ผมเขียนขอไข่ แอมพลิจูดสูงสุด อ่าเราหาค่า max อ่า หาค่า max จากสมการ หนึ่ง ส่วน สองเซตาอ่า ในนี้มีอยู่ในหนังสือนะฮะ ที่เป็นฐานยึดนะฮะ อ่า มันจะอยู่ใน ในของฐานยึดนะฮะ ก็เท่ากับ หนึ่งส่วนสองเซตา วงเล็บ รูท หนึ่งบวกแปดเซตากำลังสอง ลบหนึ่ง ทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสองอ่า ก็โดยที่ เซตาน้อยกว่าหนึ่ง อ่า แล้วก็แทนค่าไปเลยฮะ หนึ่งส่วนสองคูณกับ ศูนย์จุดสาม เขาให้มา อ่า น้อยกว่าหนึ่ง ตรงตามนะฮะ ก็รูทหนึ่งบวกแปด คูณ ศูนย์จุดสาม ทั้งหมดกำลังสอง ลบหนึ่ง ทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้น R max เราก็ได้เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าสาม อ่า ได้ R max มาแล้ว แล้วก็ จะมาเขียนเหมือนสูตรเดิมฮะ ก็คือ x y นะฮะ อ่า ผมเขียน x y เท่ากับ root หนึ่ง บวก สองเซตา r ทั้งหมดกำลังสอง ส่วน root หนึ่งลบ r กำลังสองทั้งหมดกำลังสอง บวก สองเซตา r ทั้งหมดกำลังสอง อ่า แล้วก็แทนค่าเหมือนเดิมฮะ เพราะฉะนั้น x amplitude นะก็เท่ากับ amplitude สูงสุดก็คือ x max นะ อ่า ก็เท่ากับห้ามิลลิเมตรเหมือนเดิมนะฮะ คูณกับ root หนึ่งบวกสอง เซตาคือ ศูนย์จุดสาม คูณกับ r ก็คือ ศูนย์จุดเก้าสาม อ่า ทั้งหมดกำลังสอง ส่วน root หนึ่งลบ r คือ ศูนย์จุดเก้าสาม กำลังสองแล้วก็ทั้งหมดกำลังสองนะฮะ บวกกับ สองคูณ ศูนย์จุดสาม คูณ ศูนย์จุดเก้าสาม ทั้งหมดกำลังสอง อ่า กดเครื่องคิดเลขปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็จะได้เป็น เก้าจุดเก้าเจ็ด มิลลิเมตร อ่า เราก็ได้มาแล้ว ของขอไข่ แอมพลิจูดสูงสุด อ่า แล้วคอควายขายหานะ แอมพลิจูดของการสั่น ของรถพ่วงเมื่อวิ่งด้วยความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่า ก็ ผมขอเขียนก่อนนะ อ่า หาของคอควายนะฮะ หา แอมพลิจูดเมื่อรถ แอมพลิจูด เมื่อรถวิ่ง โอ้ย เมื่อรถวิ่ง แปดสิบ กิโลเมตรต่อ ชั่วโมง อ่า แล้วก็จะมาใช้ ความสัมพันธ์ R นะฮะ อ่า ก็คือ R เท่ากับ โอเมก้าส่วนโอเมก้า n เพราะนั้นก็คือ V ส่วน วี เอ็น อ่า วี เอ็น ก็คือที่เราหามาได้นะฮะ อ่า ตรง ไอ้ตรงนี้นะฮะ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ฮะ คือ วี เอ็น อ่า ที่สภาวะสามพ้อง ก็เท่ากับ V ก็ให้มา แปดสิบ ส่วนด้วย วี เอ็น เราหามาเมื่อกี้ก็คือ สี่สิบห้าจุดแปดสาม หารมาก็จะเป็น หนึ่งจุดเจ็ด อุ้ย หนึ่งจุดเจ็ดสี่ นะฮะ ก็เข้าสูตรเหมือนเดิมเลยฮะ x ส่วน y นะ อ่า ผมขอเขียนเลยนะ ก็คือ ห้า มิลลิเมตร คูณกับ root อืม แป๊บนึงฮะ หนึ่งบวก สอง คูณ เทต้าคือ ศูนย์จุดสาม คูณกับ r ก็คือ หนึ่งจุดสี่เจ็ด เอ้ย หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ฮะ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ทั้งหมดกำลังสอง ส่วนด้วย รูท หนึ่งลบ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ทั้งหมดกำลังสอง แล้วทั้งหมดกำลังสองอย่างนี้ฮะ บวก สอง คูณ ศูนย์จุดสาม คูณ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ทั้งหมดกำลังสอง อ่า กดเครื่องเรียกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็จะได้ค่าเป็น สามจุดหนึ่งเจ็ด มิลลิเมตร อ่า เราก็ได้ครบแล้วฮะ สามคำตอบที่โจทย์ต้องการ อ่า ผมก็ ขอขอบคุณครับ